ครับก็เขาบอกว่าเรื่องนี้มันทำให้แฟนบอลสับสนนะครับว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยจะไม่มีชื่อของธนวัฒน์นิติกาญจนาหรือว่าเสี่ยฟลุก
ครับ
นะครับในทำทีมในฐานะผู้จัดการทีมเหมือนเดิมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยทำให้โอ้โหกองเชียร์ราชบุรีเนี่ยเขาไปประท้วงแล้วมั้ง
อืม
เขาออกมาประท้วงยัง
ก็ไปยื่นหนังสือมาแล้วเมื่อศุกร์ที่แล้ว
ไปยื่นหนังสือมาแล้ว ใช่นะครับ
นะครับไปยื่นที่ศาลากลาง
ก็มันมันมีหลายเสียงแตกออกมาบางกลุ่มก็บอกว่ามาโจมตีเสี่ยฟลุกอะนะเรื่องเงินรางวัลต่างๆให้นักเตะ
อืม ครับ
นะครับซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยเขาบอกว่าแค่เงินรางวัลไม่พอ support นักฟุตบอลแน่นอนครับใช้เงินไปมากมายนะครับซึ่งอะไรที่ขาดไปเนี่ยทางคุณธนวัฒน์เองเนี่ยคุณสรอัตเองก็หามาเติม
ครับ อืม
ให้ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างทำงานโดยโปร่งใสนะครับแล้วก็มีการปรึกษาแล้วก็ชี้แจงท่านประธานสโมสรสรอัตตลอดนะครับเพราะนั้นทุกอย่างยังเหมือนเดิม
ครับ
นะครับในเรื่องหุ้นนะครับของทีมราชบุรีเนี่ยเขาก็จะโอนให้กับเสี่ยฟลุกใช่ไหม
ครับ
นะครับไปทำทั้งหมด
ประมาณนั้น
จะได้สบายใจกัน
ครับ
นะครับจะได้บอกว่าไม่ต้องมาบอกว่ามีการเมืองเข้าแทรกแล้วก็ทำให้ทีมมันเจ๊งไป
คือมีตัวละครอยู่สามตัวพี่พูดง่ายๆนะฮะสามคนขอไป
อะไรเงี้ย ครับ สามคน
คือคุณสราชเองเนี่ยแกเป็นประธานสโมสร
อืม
ช่วงที่โดน แบนทางการเมือง
ครับ
ก็เข้ามาเป็นประธานสโมสรต่อจากคุณบุญลือ
ครับ
ที่คุณบุญลือที่มีข่าวนะครับ แล้วก็พอคุณสราชเนี่ยพ้นโทษทางการเมืองเนี่ยก็จะกลับไปทางการเมืองแกประกาศชัดเจน
อืม
แกก็เลยบอกว่าเมื่อเมื่อเมื่อจะกลับเมื่อออกมาแล้วก็ต้องคืนตำแหน่งให้กับคุณบุญลือ
ครับ
แต่ไม่ได้มีการปลดคุณฟุก
ฮะ
แต่ว่าข่าวมันออกมาอาจจะเป็นเรื่องการสื่อสารที่ผิดพลาด
ใช่
นะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยก็มีการยืนยันแล้วว่าเรื่องของหุ้นเรื่องของอะไรเนี่ยก็ให้คุณฟุกทำต่อไป
ก็อย่างเงี้ยบางทีเนี่ยข่าวพวกนี้มันมันไม่ได้ออกมาจากตัวของคุณฟลุก
อืม
คุณบุญลือหรือคุณสรอาจเองหรอก
ครับ
มันออกมาจากลูกน้องหรือว่าคนรอบข้างพวกนี้
อืม อืม
ซึ่งถ้าว่าคุณฟลุกไปหรือว่าคุณบุญลือจะมาหรืออะไรเนี่ยมันเกี่ยวข้องกระทบกับคนพวกนี้
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยคนพวกนี้บางทีเนี่ยนายไม่ได้สั่งอะ
อืม
ก็ไปออกข่าว
อืม
จากข่าวลือลือหนึ่งลือสองลือสามมันก็กลายไปเป็นข่าวจริง
ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กมันก็เร็วไง
อืม ผมมองอย่างนี้พี่บีจากกรณีเนี้ยผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะฮะ
อืม
รวมถึงสมาคมฟุตบอลด้วยนะครับ แล้วก็สโมสรก็คือ คุณต้องมีฝ่ายประชาสัมพันธ์
ครับ
นะพี่บีนะ
ใช่
เพราะว่าข่าวทุกอย่างถ้าออกมาจากสโมสรปุ๊บทุกอย่างมันจบเลย
ครับ
มันจะได้ไม่มีเสียงลือเสียงเล่าอ้าง คือชี้แจงไปเลย ว่าแต่ละเรื่องในเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ
อย่างราชบุรีเนี่ยไม่มีข่าวออกมาอย่างสโมสรอย่างเป็นทางการ
อืม
ก็พูดกันไปคนละทีสองทีเลยก็ไปกันใหญ่
ครับ
เหมือนกันนะสมาคมฟุตบอลเรื่องขายตั๋วเรื่องบัตรที่บอกว่ามีสิงคโปร์ให้มาแล้วหรือว่าเนี่ยก็เพราะว่าคุณไม่มีคนที่จะเป็นปากเป็นเสียง
ครับ
ทำความเข้าใจมันก็เลยทำให้ผิดพลาดไปกันหมด
ไปสมัครเลย
เนาะไม่เอาหรอก <laughs> ไม่กำลังบอก
<laughs> เป็นโฆษกไง
เพราะว่าอย่างบางกอกกลาสเราก็เห็นชัดเจนว่าในเรื่องของการออกข่าวเขาชัดเจนมาก
ครับ อืม
ชลบุรีก็ใช่อะไรเงี้ยนะฮะผมว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องพัฒนากันอะ
ใช่ครับ
นะไม่งั้นมันก็จะงงกันไปหมด
เราดูกันแฟนราชบุรีสบายใจได้นะครับเสี่ยฟลุกยังอยู่นะครับ
ครับ
อ่ะไปแสดงความยินดี
อืม
กับคนในวงการลูกหนังนะปีนี้เป็นปีที่กีฬาอื่นๆอาจจะไม่ได้
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ไม่แรงมากนัก
คือ
อืม
ปีนี้มีโอลิมปิก
ใช่
นะไหมแต่ว่าโอลิมปิกก็จึงถือว่าเป็นกีฬาสมัครเล่น
ครับ เราไม่ได้เหรียญทอง
ใช่ไหม
ยังไม่ถึงเหรียญทองนะครับอาจจะมีกีฬาคนพิการ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งปีนี้มาบูมมากๆเลยเป็นกระแสสังคมไปเลย
อืม ครับ
นะครับนั่นก็จุดหนึ่งเขาก็มีรางวัลสำหรับนักกีฬาพิการยอดเยี่ยมผู้ฝึกสอนกีฬาพิการยอดเยี่ยมนี่เรากำลังจะพูดถึงรางวัล
ครับ อืม
ในวันนักกีฬาแห่งชาติยอดเยี่ยมจริงๆต้องจัดตั้งแต่วันที่สิบหก
ครับ อืม
ธันวาคมแล้วเพียงแต่ว่าการกีฬาประเทศไทยติดภารกิจของกีฬาแห่งชาติที่เชียงใหม่นะครับก็เลยเลื่อนมาจัดเอาเมื่อช่วงเย็นเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ เมื่อเย็นนี่แหละ
นะครับธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
นะครับก็ปรากฏว่าบุคคลในวงการลูกหนังของเราคนแรกก็ต้องแสดงความยินดีกับเจ้ามุ้ย
ครับ
ธีรศิลป์แดงดาได้รางวัลนะรางวัล
นักกีฬาอาชีพ
ครับผม
ดีเด่นนะฮะ
นี่ปีทองของเขาครับ
คือปีนี้เมื่อกี้ผมคุยกับพี่บีนอกจอ
นะ
ปีนี้นักกีฬาอาชีพของเมืองไทยผลงานไม่เด่นเท่ามุ้ย
ใช่แต่ก่อนเนี่ยมันจะผูกอยู่นักเทนนิสนักกอล์ฟเนี่ยจะสลับกันได้มวยนะแต่ว่า
ใช่ไหม อ่า มวย มวยนะเขาทรายกาเล็กซี่อะไรพวกนี้นะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยไม่ไม่โดดเด่นนะครับบัวขาวปอประมุขก็คนถามว่าอ้าวทำไมไม่บัวขาวก็บัวขาวเขาเป็นเทรนเนอร์ตัวเองอ่ะ
นะฮะ อืม
เขาไม่มีเทรนเนอร์ไม่มีโค้ช
ครับ
นะครับเขาก็เลยไม่ได้ชิงในรางวัลนี้เลย
อืม
อืม
ก็เอาเป็นว่ามุ้ยคือนักฟุตบอลคนแรกที่ได้รับรางวัล
คนแรกนะ
นะฮะก็
นะฮะ
พี่บี
จำไม่ไม่ไม่มีนะไม่เคยมีอ่ะ
ไม่มีอ่ะ เอาเป็นว่าฟุตบอลมันยังไม่เป็นอาชีพ
ส่วนใหญ่จะเป็นกอล์ฟกับเทนนิสกีฬาสนุกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือฟุตบอลมันยังไม่ใช่ไม่ใช่อาชีพเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีรางวัลนี้เข้ามาเกี่ยวแต่ตอนนี้ก็มองว่าฟุตบอลไทยเป็นอาชีพไปแล้ว
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นมุ้ยก็คือเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ละ
โค้ชยอดเยี่ยมผู้สอนกีฬาอาชีพยอดเยี่ยมได้ได้แก่ใคร
ครับ ค้นเฮงวิทยาลหกุล
ครับ
นะฮะตำแหน่งนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะแล้วยอกก้าสลาวิซ่าโยคาโนวิชที่พาเมืองทองคว้าแชมป์แบบสถิติไร้พ่ายไปไหนก็ต้องเรียนว่าทางคณะกรรมการเนี่ยเขาบอกว่า
ไปไหน อืม เอาแต่คนไทย
พิจารณาคนไทย
โค้ชไทยเท่านั้น
คือมันเป็นระเบียบ
ครับ
นะฮะว่าพิจารณาเพราะคนไทยเพราะฉะนั้น
อืม
คู่แข่งของโค้ชเฮงเนี่ยก็มีโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ
ครับ
โค้ชแป๊กอรรถพลบุษปาคมนะฮะแต่ว่าประกาศผลวันนี้กลายเป็นโค้ชเฮงที่ได้รางวัลไป
ใช่แล้วครับก็แสดงความยินดีกับทั้งเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาแล้วก็โค้ชเฮงวิทยาลากุลด้วยนะครับปีหน้าหวังว่าทั้งสองท่านจะเป็นสีสันของฟุตบอลไทยกันต่อไป
อืม ครับ ครับ อืม เมื่อไหร่ทีมฟุตบอลไทยจะได้รางวัลทีมกีฬายอดเยี่ยม
แค่นี้ไงเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้อ่าไม่แน่
อ่า ก็ครบปีแล้ว
ถ้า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 ได้แชมป์วันพรุ่งนี้จะไปเอาปีหน้าป่ะของปีหน้าป่ะ
ผมไม่ไม่น่าจะถึง นะ
อ่ะไม่เป็นไร
ถ้าบอลไทยไปบอลโลกอะผมว่าได้ทีมกีฬายอดเยี่ยม
กล่องไม่เอา
สมาคมกีฬายอดเยี่ยม
กล่องไม่เอาเอาถ้วย
เหรออ่ะได้ได้
อืม กล่องไม่เอานะครับอ้าว
ครับ
สักนิดนึงนะครับก็วันอาทิตย์นี้ครับจะมีการชิงชนะเลิศฟุตบอลเอสลีกภูมิภาคนะครับนัดสุดท้ายของฤดูกาลแล้วรอบแชมเปี้ยนลีกนัดชิงในเกมที่สองเลยครับเกมแรกเนี่ยอยุธยา เอฟ ซี ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวเรามีภาพให้ดูกันเกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ
คน คนเต็มเลยนะ
อีกจังหวัดหนึ่งที่บ้าฟุตบอลใช้งั้นได้ไหม
ได้เลยแหละ
ครับผม
นะฮะ แหมก็ไปไปเปิดกระแสตั้งแต่สมัยการไฟฟ้าไปแล้วไฟฟ้าไม่อยู่ก็มีอยุธยาเนี่ยนะครับเป็นทีมของคนท้องถิ่นโดยแท้
ครับ อืม
เนี่ยโค้ชธงชัยสุโกกีก็ถือว่าทำผลงานดีทุกปีนะพี่บีนะ
อีกทีมที่มาเยือนก็คือช้างขาวเจ้าเกาะครับตราด เอฟ ซี นะครับทีมที่มาแรงจริงๆในปีนี้เพิ่งส่งทีมเป็นปีแรกถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ อืม
อยุธยาเนี่ยส่งมาหลายครั้งแล้วนะครับส่วนตราดเนี่ยส่งปีแรกแต่ว่าจัดหนักครับนักฟุตบอลเนี่ยดึงจากไทยลีกล้วนๆราชนาวีเยอะเลย
ครับ
นะครับ
ตราดนี่ก็เมืองท่องเที่ยวด้วยฟุตบอลดีอย่างนี้ก็น่าไปเที่ยวนะ
ครับ
ก็เกมสนุกเลยครับเล่นกันแบบสองนัดเย่าเยือนนะครับเล่นกันแบบสองนัดเย่าเยือนก็อาจจะมีความอึดอัดอยู่บ้างตามเทคนิคของบอลที่ไม่ได้เตะกันนัดเดียวน็อกนะฮะ
ฮะ
ก็ค่อนข้างจะสูสีนะครับ เจ้าบ้านมาได้ประตูชัยนะครับจากลูกยิงของใครเอ่ย
แต่บ้านได้ประตูชัยนะครับรู้สึกจะเป็น อ่า
มีไฟดับด้วยเกมนี้นะฮะแต่ว่าเจ้าบ้านเนี่ยมาได้ประตูจาก
อ่า ศิริชัย
สิริชัยนะครับ
ลำพุทธา
ลำพุทธา
นะครับชื่อเราพี่อาจจะไม่ค่อยคุ้นนะเพราะว่าดิวิชั่นสองเนี่ยมันหลายทีม
อืม ครับ อ่า
เยอะนะครับโอ้แฟนบอลก็ happy กันไปครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับดูครับลูกยิงลูกนี้
สีสันสีสัน ปีหน้าก็จะขึ้นมาเล่นดิวิชั่นหนึ่งทั้งคู่นะฮะ
ครับ ก็สี่ทีมนะระยองมีสองทีมระยองยูไนเต็ดระยองเอฟ
ครับ
ซี
อืม
แล้วก็ตราด เอฟ ซี นะครับแล้วก็อยุธยาแต่วันพรุ่งนี้มันมีความหมายตรงที่ว่าเงินรางวัลนั้น
ครับ
สองจุดห้า ล้านบาท
อืม
นะครับไม่ใช่วันพรุ่งนี้สิวันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันที่ยี่สิบสาม
วันอาทิตย์เจอกัน สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดนะครับ
ครับ
ครับใครที่เป็นแฟนบอลก็ไปรอดูกันได้
ก็น่าสนุกเลยทีเดียวนะครับ อ่าจะเป็นถ้วยสุดท้ายของปีนี้ของฟุตบอลไทยแล้ว
ใช่ครับ
สุดท้ายจริงๆเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นสุดท้ายของทีมชาติ
อืม
แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะเป็นสุดท้ายของดิวิชั่นสอง
ครับ
แล้วก็เจอกันอีกทีก็คือหลังปีใหม่
ใช่แล้วครับ
นะครับ
ครับอ่าก็หมดแล้วนะฮะข่าวคราวเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเดี๋ยวจะวิเคราะห์เจาะเกมสักนิดนึง
ครับผม
กับเกมวันพรุ่งนี้ว่าเรามีโอกาสมากแค่ไหนพร้อมกับเซียนบับเบิลจะทำนายด้วย
เซียนอีกเหรอ
หืม
<laughs> เดี๋ยวว่ากัน
อ่าแล้วครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ส่องส่องส่องบอลไทย ส่องส่องส่องบอลไทยคุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องส่องบอลไทย
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับความสวย และความเลิศ
และความฮา
รายการกีฬาดีมีสาระ มีธรรมะเต็มเปี่ยม
พบกับพวกเราได้ทุกคืนวันอังคาร เวลาดีประมาณสี่ทุ่ม
พ่อผมคนนี้มีทีเด็ดมาฝาก
กับรายการ
นาติงโชว์ไทม์
เมามันมันคันคันทุกเรื่องกีฬากับ Sport Gossip โดยเฮียน็อตอภิสิทธิ์อภิสุขสิริอ้วนเพลย์เมเกอร์พรศักดิ์เขมทัศน์เอ็มฮอตสกอร์คมสันสีทอง และผ่านนกใจเกลือกลุ่มผู้ชายอารมณ์ดีฝีปากกล้าแซ่บซ่าทุกประเด็น มันสดทุกหยดขนาดไหน ดูได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แปดโมงถึงเก้าโมง
ต้องการถ่ายทอดสดกีฬาระดับชาติถึงระดับตำบล ให้มีคนดูเป็นล้าน T Sports Channel พร้อมให้บริการถ่ายทอดสด สดทุกจังหวัด สดทุกตำบล สดทุกสมาคม และชมรมกีฬาทั่วไทย ในราคาคุ้มค่าทุกบาท ครอบคลุมคอกีฬากว่า ห้าสิบ ล้านคน ด้วยทีมงานมืออาชีพที่ผ่านงานมาทุกสนาม ติดต่อปรึกษาเราวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน เราพร้อม
Morning News กีฬาภาคเช้า Sport Highlight เที่ยงวันทันเกม Sport Headline ข่าวร้อนกีฬาดัง และคอลัมนิสต์ผู้มากด้วยประสบการณ์ Sport Special ข่าวกีฬาภาคภาษาอังกฤษ ครบเครื่องทุกรสชาติของกีฬา ครบครันทุกความเคลื่อนไหวทั้งไทยและเทศ กับทีมข่าว T-Sport
มีคนเคยถามผมว่า ความสุขของเรานั้นอยู่ที่ไหน
พ่อครับ
สำหรับผมความสุขนั้นอยู่ที่บ้าน True Vision มอบรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้ทุกคนในครอบครัวด้วยช่องรายการภาพยนตร์สารคดีและกีฬา ด้วย สอง แพ็กเกจพรีเมียม Platinum เอช ดี ชมช่อง เอช ดี สิบเจ็ด ช่องฟรี Go เอช ดี ชม เอช ดี สิบ ช่องฟรี ติดตั้งฟรีสูงสุด สี่ จุด วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ครบทุกความสุขในหนึ่งเดียวที่ True Vision
ต้องต้องต้องบอลไทย ต้องต้องต้องบอลไทย คุณจะได้รู้ คุณจะได้เห็น ต้องต้องต้องบอลไทย
เอาละครับช่วงสุดท้ายครับส่องกล้อง
ครับ
บอลไทยของเรามาวิเคราะห์กันดีกว่า
อืม อ่ะพี่บีว่าไง
วันพรุ่งนี้นะฮะ
เอาเนื้อเนื้อเน้นๆเลยว่าไง
คือผมบอกไปแล้วไม่ต้องคิดมาก
ครับ
ลงไปก็นี่เลยระฆังเป้งก็ใส่กันเลยครับแล้วก็ไทยเราเนี่ยถ้าได้ประตูแรกเร็วจะไหลพรุ่งนี้ไทยชนะสามประตูต่อศูนย์ครับผม
สามศูนย์เลยเหรอ
ครับ
คือโอ้โหอ่ะผมนะผมว่าผมเชื่อว่าไทยเนี่ย สองศูนย์ทำได้
อืม
เกมมันจะไม่เหมือนอ่านัดแรก
ครับ
นะฮะบอลยาวบอลทูของดัสกรที่ออกให้มุ้ยเนี่ยผมว่าน่าน่าจะทำได้ดีกว่า
คือพี่คิดในหลักการนี้นะฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เนี่ยถ้าทีมที่จะเป็นแชมป์เนี่ยมันจะมีหนึ่งเกมที่ห่วยที่สุด
อืม อืม
ผมว่าเกมที่แย่ที่สุดของไทยเนี่ยก็คือเกมนั้นมันผ่านพ้นไปแล้วไงแต่มันยังดันเหลืออีกเกมหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
เพราะนั้นเนี่ยเกมนี้มันจะเป็นเกมที่ดีที่สุด
อืม
ของเราอันนี้คิดตามหลักการนี้นะ
ครับ ครับ
อืม
นักข่าวสิงคโปร์เขาบอกผมว่าไงรู้ป่ะบี
ครับ
ไม่ไม่ไม่เชื่อไม่มีใครเชื่อว่าสิงคโปร์ได้เข้าชิงจุดเปลี่ยนคือตอนที่เขาเปิดสนามแล้วดันเอาชนะมาเลเซีย
ครับ
มันก็เลย พลิกไปกันใหญ่เลยไงแต่อย่างที่บอกเขาอาจจะยังไม่มีเกมที่มันแย่ที่สุดก็ได้
อืม ใช่
นะครับก็ผมเชื่อว่าทีมชาติไทยเนี่ยสองลูกทำได้
ครับ
แต่ก็อยากจะให้เป็นอย่างที่พี่บีพูดก็คือว่าเราเอาชนะเด็ดขาดไปเลย
อืม
สามลูกเนี่ยเราจะจะชนะในสกอร์รวมด้วย
แล้วมันสะใจด้วย
ใช่มันสะใจด้วย
มันได้ความสะใจมันครบอ่ะมีความสุขครับ
ครับเราจะได้ไม่ชนะแค่ away goal
ถูกต้อง
นะผมเชื่อว่าเราทำได้
ครับ
ขอสี่สิบห้านาทีแรกเนี่ยมีหนึ่งหนึ่งตุงตุนกระเป๋าไว้ก่อน
หลายคนเขาก็บอกไว้ว่าถ้าวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมผ่านไปวันที่ยี่สิบสองไทยจะมาเป็นแชมป์ถ้ามันไม่สิ้นโลกโลกแตกไปซะก่อน
ครับ
เออ
<laughs> เอายังมีคนพูดถึงเรื่องสิ้นโลกอีกเหรอ
อย่างนี้เลยนะ สิ้นโลกบางคนก็บอกไม่กลัวสิ้นโลกแต่กลัวใกล้สิ้นเดือนเพราะสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ
ชนเผ่ามาลายูเขานั่งหัวเราะคิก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 มันบ้ากันได้ทั้งโลกจริงๆนะอ้าวขอบพระคุณ เอส เอ็ม เอส ทุกข้อความด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ผู้โชคดีนะฮะที่ได้เสื้อ
คีล่า
ส่องกล้องบอลไทย
สองกล้องบอลไทย
ของเราไป
ครับ
ข้อความเนี่ยเขาบอกว่าผมไปดูตั้งแต่นัดแรกพอนัดชิงซื้อตั๋วไม่ทันเพราะลางานตอนบ่ายเสียใจมาก
ไม่เป็นไรครับ
นะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะครับ
อืม มีสักใบไหมล่ะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ แปดเนี่ยนะฮะ
มีสักใบไหม
ไม่มีจริงๆแล้วผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งย้ำไปหลายทีแล้วไม่ต้องโทรมาหาผม
อืม ใครก็จะไปเชื่อ
ช่วงบอลเตะไม่ต้องมี
<laughs>
ไม่มีโดนไหมโดน
โอ้น
โดนเหมือนกันหมดแหละ
ก็ไปพม่ามาไงหนีไปมารอดไปเยอะเลย
เอานี่ไป นะครับ
ฮะ
ขอบพระคุณทุกข้อความนะครับขอบพระคุณผลิตภัณฑ์คีล่าด้วย
ครับ
นะครับที่สนับสนุนรายการของเราเดี๋ยวปีหน้าเราคงจะมีการเปลี่ยนใหม่ไหม
ควรจะเปลี่ยนนะบอกทีมงานไม่ผ่านตรงนี้เลย
เขาบอกเปลี่ยนทุกอย่างยกเว้นพิธีกร
ครับ นี่มันต้องอย่างนั้นสิเอาละครับพรุ่งนี้ไปดูฟุตบอลกันครับลุ้นให้ฟุตบอลไทยเป็นแชมป์ซูซูกิครับ
ครับ อืม
ในรอบหนึ่งทศวรรษ
ครับ
นะครับวันนี้ส่องกล้องบอลไทยกับผมบีบอมกงและบับเบิ้ล
ยิ่งรักรักสุวรรณครับ
เวลาแล้วครับพบกันใหม่ศุกร์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ส่องส่องกล้องบอลไทย ส่องส่องกล้องบอลไทย คุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องกล้องบอลไทย ส่องส่องกล้องบอลไทย คุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องกล้องบอลไทย